ครับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อทำไมพวกกลุ่มคนหลงตัวเองถึงเลือกเราเป็นเหยื่อ ต้องเข้าใจก่อนว่าจิตวิทยาของนักล่าอีโก้และเป้าหมายที่ดูง่าย บางครั้งเราอาจตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเขาถึงเลือกเรา โดยเฉพาะเมื่อเราเพิ่งหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการควบคุม การดูถูก หรือการทำให้เรารู้สึกผิดทั้งที่เราไม่ผิดเลย ถ้าเขาหลงตัวเองขนาดนั้นทำไมเขาต้องมาสนใจเราคำตอบคือไม่ได้ขึ้นอยู่ว่า เราอ่อนแอ อย่างที่เราอาจเคยเผลอโทษตัวเอง แต่มันเกี่ยวกับพฤติกรรมซ่อนเร้นของกลุ่มคนหลงตัวเอง narcissistic personality traits และรูปแบบเป้าหมายที่พวกเขาเลือก 1. คนหลงตัวเองไม่ได้มองหาคนที่ อ่อนแอเสมอไปนะครับ คนกลุ่มนี้มักมีปมภายใน พวกเขาหิวกระหายการยอมรับ และพยายามสร้างภาพลวงตาว่าตัวเอง เหนือกว่าโดยการควบคุมผู้อื่น พวกเขาเลือกเหยื่อที่มีบางอย่าง เช่น คนที่มีความเห็นนอกเห็นใจ คนที่พยายามเข้าใจผู้อื่น คนที่ไม่ชอบทะเลาะและยอมถอยเพื่อความสงบ หรือคนที่มีจิตใจมั่นคงแต่ยังไว้ใจคนง่ายเกินไป ในสายตาของคนหลงตัวเอง คนแบบนี้คือแหล่งพลังงานชั้นดี เพราะพวกเขาสามารถทำให้เรารู้สึกผิด รู้สึกต้องรับผิดชอบความรู้สึกของเขา และดึงพลังจากเราโดยที่เราไม่รู้ตัว 2. คนหลงตัวเองมักมีเรดาร์ทางอารมณ์ที่แม่นยำ พวกเขามองออกว่าใครพร้อมจะให้อภัย ใครกลัวการถูกเกลียด และใครต้องการเป็นคนดีในสายตาคนอื่น มากกว่าที่จะยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง พวกเขาไม่ได้ชื่นชมเราจากใจ แต่ชื่นชมเราเพราะเราง่ายต่อการปั้นให้เป็นตัวประกอบในบทของเขา 3. การเลือกเหยื่อของพวกเขาคือกลยุทธ์ทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาเชื่อว่าคนหลงตัวเองมักใช้กลยุทธ์ love bombing ในช่วงแรกทำเหมือนว่าเราคือทุกอย่าง และพอเหยื่อเริ่มผูกพันก็เริ่ม devalue คือดูถูก หรือทำให้รู้สึกด้อย จนสุดท้ายเราอาจสงสัยตัวเองว่า เราเป็นฝ่ายผิดเองหรือเปล่า เขาดีตั้งแต่ต้น เราคงทำอะไรผิดไปแน่ๆ กระบวนการนี้เรียกว่า gaslighting เป็นวิธีควบคุมทางอารมณ์ที่ บิดเบือนความจริงจนเราเริ่มไม่เชื่อตัวเอง 4. รู้เท่าทันเพื่อปกป้องตัวเอง เมื่อเราเข้าใจว่าพวกเขาไม่ได้มองเราเป็นเหยื่อ เพราะเราด้อยค่า แต่เพราะเรา มีบางอย่างที่พวกเขาอยากครอบครองหรือควบคุม เราจะเริ่มดึงอำนาจคืนกลับมาได้ ลองถามตัวเอง เรากำลังยอมทน เพื่อให้ใครบางคนพอใจเกินไปไหม เรากลัวที่จะถูกเกลียดจนยอมให้คนบางคนก้าวข้ามขอบเขตของเราหรือเปล่า เราให้คุณค่ากับตัวเองหรือยังฝากมันไว้ในมือคนอื่น สรุปเราไม่ได้อ่อนแอแค่เรามีสิ่งที่เขาอยากได้ คนหลงตัวเองจะไม่เลือกเหยื่อแบบสุ่ม พวกเขามองหาคนที่มีพลัง แต่ยังไม่รู้วิธีปกป้องตัวเอง และพวกเขาใช้เสน่ห์ plus การควบคุม plus ความเห็นแก่ตัว เพื่อดึงดูดเราเข้ามาอยู่ในเกมของเขา การรู้เท่าทันจึงไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่เป็นการวางกรอบใหม่ให้กับความเข้าใจ เพื่อไม่ให้เราตกเป็นเป้าหมายซ้ำอีก